น้ำรั่วน้ำซึมลงฝาท้ายนะคะ ประเก็นสึก ลูกค้าที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะ ตอนนี้หน้าฝนนะคะ มันสังเกตได้นึงค่ะ ถ้ามีน้ำรั่วน้ำซึมลงฝาท้าย ประเก็นไม่มีนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ดับ สนใจที่อยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านโทรนัดหมายได้เลยนะคะ หรืออยากจะสั่งซื้อประเก็นที่ร้านไปติดตั้งเองก็ได้เลย ประเก็นเป็นประเก็นแท้นะคะสำหรับงานประเก็นฝาท้ายเราใส่ได้ตั้งแต่ตัวปีแรกจนถึงปี 2018 นะคะ สามารถใส่ได้เลย แต่ไฟเบรกคนละแบบกันนะคะ จะไม่ใส่ได้หมดทุกปีนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาให้ช่างที่ร้านติดตั้งให้ก็โทรนัดหมายได้เลย 0836088787 0860862877 ช่างวิเชียรสนามหลวง 2 พุทธมณฑลสาย 3 ทวีวัฒนาซอย 9 ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
ไม่ไหวผมปวดหัว
ติด
ติด
ก็ซอยนั้นแล้วก็วิ่งตรงไปเลย
ติด
ติดเหรอเอ้าทำไมผมไม่ติดวะ
ติด
ไปประมาณ
ติด
50 เมตร
โอเค เออ โอเค โอเค
ใช่ไหม
ใช่ดีแล้วก็เบรกโอเค โอเค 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 จบ